สบายดีทุกหมองทุกบอน พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่หักแพงหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็สาวโบกับสาวพินพี่น้องเอ้ยทุกข์ยาก มาหาอัน เลาะเก็บดอกไม้นำ ป่าน้ำดง ขอดอกไม้หน่อยเด้อ โอ้งามนี่ดอกอยู่เทิงเห็นได้สิได้อะนะ หึขึ้นง่อยขอขึ้นเฮือนละ ดอก ขอดอกไม้หน่อยเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย
โอ้ยเล่นไล่
อันมาหาดอกไม้ไปเตรียมอัน
ไม่ยากทำไร
หักเลอะทำ หักเอาเลอะ อันไปเตรียมเห็ดอันพวงมาลัย รับ ผู้แทนลงมาแต่เมืองพี่น้องเอ้ย อัน สาวโบก็สาวพิน มาหาหล่อดอกไม้ ปานคอทานพี่น้อง อ้าวระวังตกเด้อ ก็มีดอกหักกันแหละพี่น้อง แล้วก็ดอกอิหยังก่อนนี่นะ ดอกกระดาษดอกเจี้ย แล้วก็มีแต่ดอกไม้แบบ ธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเพราะว่าเออระวังตกเด้อหลายหูเด้อ เพราะว่าบ้านนอกบ้านนาเฮามันก็บ่มีดอกไม้เนาะ จักเฮาสิเอาหยังไปห้อยเป็นพวงมาลัย มันมันสิเอาถึงติ
ปลากับมีเด้อพี่น้อง
เบิ่งเพิ่นขึ้นต้นไม้เป็นลิงเป็นขาง ไปเอาดอกจำปานำเด้อ
บ่ต้องไหว้ก็รอดบ่
<laughs> เด้อท่านางเอาพี่น้อง สายปีนกกไม้ อืมงามอีหลีเนาะเฮาเฮาต้องมาเฮ็ดเป็นปุ่มทางหน้ามันบ่รึแนวใด
เก็บได้
เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดดอกเนาะเขาบ่ได้ให้เงินเราพอบาทดอกเฮ้สอไปซัง อืม อ่าลงดีๆเด้อ
อยู่ที่ลงก่อน
แฮ่งกะอัน บ่มีผัวอยู่
ใช่ระบบพัวชิมีเลยพี่น้อง
ผัวก็บ่มี
มาสู้เอามือเก่าคำ
เอาเว้าอีหลีไผ ไผสิมาสู้มื้อเก้าค่ำ
เป็นตาจะแตก
ไผผู้บ่เป็นตาสิแตก เพิ่นสิมาสู้เอาเจ้ามื้อเก้าค่ำ เจ้าสิเอาบ่ล่ะ
บ่แล้วอีก
<laughs>
กินอีกกินอะไรพ่อใช้อีกแล้วก็ให้สิมาเอาเจ้า
อ่า ดอกไม้ สิมาเอามื้อเก้าค่ำมีเงิน มีเงิน
กินของเราแล้วข่อย
มีเงินแต่งหรือยังของหมอ
จักว่าแล้วบ่ได้ว่าเอาแล้วข่อย
หึ
พ่อหรือบอก
พ่ออะไรดอกกระดาษนี่มันลายโอ้งามอะไรพี่น้องเบิ่งนี่ ยามหนาวผู้สาวขาแตกบ่ อย่าว่าแต่ผู้สาวเด้อผู้บ่าวก็แตกกันน่ะ ไปหาสิไปทางใดต่อบัดนี้มัน ง่ายาวโพดบ่จักหาเอาอีก เอาแต่ปุ่มดอกมัน
แล้วเขาว่าเอา
<laughs> เอาหมดกลางมันอันนี้อีลอง เอาก็เอาซะอีตาน่ะก็คันมีเงินแต่ง
โอ้ย ได้ยังสำหรับพวกอะ ผู้บ่าวผู้กำลังตาย
เจ้าเจ้าบ่เจ้าบ่ย้านถือเป้าอีกบ่ฮู้บ่วะ
พอพรกับท่านนี่ <laughs> จังแล้วมันบ่มันหูหนวกมันว่าบ่รู้เรื่อง
มันบ่ฮู้ซ้ำบ่ มาเอาอีกพอบ่พอสามมื้อพอบ่ตายอีกแล้ว เขามายิงตายอีกแล้วแล้วแหละ
คนยิ่ง
เฮาสิไปเอาต้นหยังบ่อันนี้เอาดอกจำปาบ่ อ้าวมาเบิ่งสะพินต่อยดอกจำปาบัดนี้โอ้ยดอกจำปาก็มีจักพวง
เฮ้ย
สิบ ไผสิอยากจับเบิ่งในดอกหักย่อยเสือๆยังบ่ออก
อยู่ท่านี่ก็มีกันเผื่อเอาไปสาวไปอยู่หลายเนาะ
ดอกจำปานี่
นี่ไปสาวแล้ว
อืม โหต่อยลงเลยผู้ทางผม
จะปลาแล้วเห็นกะ
เอาเดี๋ยวเอาปุ่มต้นบาน
ใส่
มาเดี๋ยวใส่เอ้ยนม
อาจ้า
ดอกก็ได้เฮือนจะมีดอกยังอยู่ หมดเลยหมดต้น
คอไปถอเรือนี่
หมดต้นก็มีสองพวงสามพวง
โอ้ยเหี่ยวมันแหละ
พอแล้วนะมันหน่อยจะไปหอยนะได้ หมดเลยพี่น้องเอ้ย ไปไป
เก็บเอาจากขวดจะเอาส่ง
อืม ตอนนี้เราก็เก็บดอกไม้มาพี่น้องเอ้ยได้หลาย สีหลายแนวมาโฮมกัน เบิ่งดอกอีช่างก็มีหมด บ้านนอกของหน้าดอกน้ำป่าน้ำดงไปหามาจนหมด ผู้ ผู้สาวมาเห็ดหลายคนพี่น้อง อันนี้บ่เห็นฮอดหน้าสาวบัวพา
สบายดีพี่น้อง
สาวขาย
พูดแม่งซ่อน
อันนี้หัวหน้าใหญ่ บัญชีสว่าง
ไทยไปประกุดแมงซ่อนเดี๋ยวไปกินสิบันน้องชิโน่ เอาบุญซะบ่ บุญบันน้องชิโน่ได้อมื้อนี้
นี่ก็แพ้ขมะเด้อพี่น้องสิไปมัดแอว
แอวผู้แทน
มัดแอวผู้แทน
มัดให้อยู่
มัดแอวเจ้าแอวนาย
แม่งแม่งอันนั้นนะว่า ดูตำให้หน้านี่มันลอยอ๋อ เวลาเขาดำนะเขาก็เห็ดใส่ไผ่
อ่าโทเบิ่งในพ่อแม่พี่น้องพวงมาลัยสะโบเห็ดป้าเธองามอหลีงามอยู่ได้ใช้ได้ใช้ได้ซับนี่เนาะ
มามาเก็บไว้
พ่อผู้แทน
เอามา ตัวตัวเห็ดแล้วนะมันจุ่มน้ำมันสีเหี่ยวข้าวหัวเข่าเลยตะกี้
โอ้ยเฮ็ดได้ได้มันก็เหี่ยวหั่นแหละ
ในใจของหัวหน้าดวงนี่ได้จากพวง <laughs> หัวหน้าดวงนี่
คันคันไปใส่น้ำในธงน่ะมัน
เบิ่งหาคือบ่เคยเห็นไผหอยในนี่โอ้เราเห็นขากในของเอ้ยดวงลีลาแล้วนักเด้อพวงบักใหญ่
บ่คันเอาเข้าตู้มันบ่เหี่ยว คันเอาเข้าตู้แล้วมัดธงไว้
ทงยางนะ
ในใจเบิ่งอะของเจ้านะสะแหวนเอ้ยแหวน
จุ่มน้ำหนูขอยามันช้ำอยู่คันบ่อื่น
ในใจอะโอ้ทางน่ะก็งามงามงามมีแต่พวงงาม
มันช้ำได้คันจุ่มน้
อืม
ๆอัน
ำเข้าตู้
จุ่มแล้วแล้วก็แป้นจออันนั้นนั่นก้นทงยางนั่น จอก้นทงยางเด้อ
ไปหอยน้ำไม่จะ
สะแพง จอก้นทงยางเด้อ มันจังบ่เน่า
ที่จริงบ่เผาล่างมันก็ได้ค่ะ
เสด็จมันเสด็จจะก่อนไปหอย
ใส่ดอกไม้หน่อยโพดอันนี้
โจกออกมาตัวกันนี่
ถ้าว่าบ่ใส่ตู้ค่ะว่าอากาศมันเย็น
ให้มันเสด็จก่อน
ใส่จุ่มน้ำใส่ถุงยางหรอกแหละ
มันสิบ่งาม มันสิ
เอาดีๆเด้อ สาวงามทั้งสองผู้ดูแลพวงมาลัย
ไปไหนคือบ่
เอานะแม่น่ะ
ผู้ใหญ่บ้านใช่
เศร้าก็ได้
เอองามงามโอ้ปลาโทกขอยอยากเป็นผู้แทนแทนเด้ ถ้าส้มของเอ้ยดวงเด้อของเอ้ยดวงบ่ทันแล้วในใจแม่จันของเจ้านะเดี๋ยวจะพ่วง
ถ้าเขาว่าพ่อเลย
อ้าวเดี๋ยวจะพ่วงเลยจังว่าพ่อ
บ่ได้มาหลาย
ห้อยบัดมาลายเด้อสิพ่อสันเห็ดเผื่อไว้ เอาแนวนี้เห็ดเผื่อไว้คันมันเลือกกับข้องข้อสองสามไปโลสองอย่างเนาะอ่ะให้มันดกมันหนา
ของเฮาก็ได้
กระเบื้องเนี่ยต้องมาเบื้องต้องมีละเจ็ด
คันมันเลือกกับมาคอกแม่ครัวก็ได้
อืมพ่วงข้องข้องอันข้องซองพ่วงไปเลยก็ได้ เอาห้อยห้อยห้อยซอยกันเบิ่งแหน่ป้าโทษสามัคคีกันลีบันสีสว่าง
สิเอาดอกยังห่อ
ในใช้บัวผ้าของมึง
แล้วเลยเด้
แล้วแหละ
ดอกหักก็หมดเลย
แค่ออกไปน้ำเนี่ย แต่ในความสามัคคีเนาะบ้านสีสว่างว่าสิผู้แทนสิมา
สามัคคี
ดอกไม้พวงมาลัยต้อนรับเพิ่นนั่นน่ะเว้าแซ่ไปมัน
ว่าฮอดบ่เป็นซั่นนะ
ว่าบ่เป็นบ่
ดีใจแห้งบ่
เอาเว้านะแม่เจ้าผู้เว้าเป็นก็ดิ
โอ้ยก็เป็นไม่ได้เว้าเนาะ
บ้านนโมงนะเขาเจ้าเว้านะของแนวเขาเจ้าลง YouTube YouTube นะเนาะเขาเจ้าเห็นนะเนาะ
นี่เบิ่งแน่ดอกไม้มีแต่อันงาม
ทุ่มเฮาเนาะว่าบ่เป็นทุ่มเฮานะบ่บ่บ่มักว่า
มันบ่มีคนเล่น YouTube หลายเนาะ
ๆเว้าบ่เป็นก็เว้าซ้ำเฮานี่แหละ
บ่เป็น
นี่ก็มาห้อยดอกไม้เฮ้ยเนาะเอ้ยพิน มื้อเช้านี่เฮาก็ถ่ายเฮาก็ว่าไปหาดอกไม้ มาต้อนรับผู้แทนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดอกไม้ก็อึดอยากแถวๆนี้มาหาเลาะหาเก็บ
เคยหามาสองคนฮะ
ดีใจแห้งๆพี่น้องเอ้ยแซ่บไปเด้อเพื่อให้ผู้แทนเพิ่นเห็นว่าบ้านชีสว่างนี่ดีใจผู้แทนสิลงมา ดีใจแห้งแห้งเด้อพี่น้อง
อืม
มึงแน่ผู้ไผกับพร้อมเพรียงเฮียงหนากันมาเห็ดดอกไม้ดอกตอกนี่นะ
ครอบครัวพ่อเมียว่าว่าว่าอยู่ไหน
พร้อมผัวพร้อมเมียกับผัวก็อยู่ทางผู้เด้อ แต่บางคนก็บ่มีผัวดอก
ยัง เอากุญแจเฮือนให้หน่อย เบิ่งของนางอะนะ ของนางนี่บ่ทันแล้ว ในใส่เฮ้ยของมึงน่ะอีเพื่อน ให้เบิ่งในหน้าตาของมึงนั่นเป็นอะไร โอ้ยมาลุมปุ่มเป้าคือเจ้าของมา
ดอกเราเรื่องมันหนอเนาะ
เออดอกไม้มันคืองามกว่าคนอยู่ได้เฮ้ยเอ้ย งามอยู่ อ่าห้อยห้อยห้อยอ่าเธอมีแต่ผู้ห้อยเป็นเป็น
หมดแล้วนะฮุบมาดูหาดอกอัน
แล้วบอกเขาแล้วหักเขาเจ้าบ่อยู่เนาะ
เออพี่ได้จักพ่วงเลยเจ้าน่ะ
บ่ได้พอพวงเออบ่จับเพิ่นน่ะมีแต่ห้อยเข้มให้เขาซื่อ
งามหมดสุพ่วงเพราะว่าผู้ใดก็ตั้งอกตั้งใจเฮ็ด
เอา
หมดสุขุสุคน
น้ำบุ้มมันน่ะอยู่นะฮะน่ะ
เอาเจียเลยชื่อพี่
งามงาม คอยยังบอกคิดเลยได้ว่าพวงมาลัยมันสิออกมางามปานนี้ คิดว่าคือสิคือผีบงผีบ้าไป ยังออกมางามอยู่ได้
นางหอยโต
ๆเอาห้อยสิเป็น
เบิ่งเด้อหัวหน้าดวงเห็ดเลย พวงมักใหญ่
เอาดอก
ไปเด้สิได้พวงนี่เอาให้หัวหน้าใหญ่เด้อพวงนี่เด้อ
บ่ใส่อันนี้ก็ได้บ่แล้วแล้วเฮาก็
เป็นจุกเป็นจุกไว้นะ
หมัดหมัดเอาอัน
ใส่ลงไม่
ดอกดอก
อยากสั่นเพิ่นบ่จักเลยดวง
เป็นเป็นเป็นพวก
ของมึงดู
มีเด้
อยากสั่นโพดเอื้อยต่ออีก
เอาสียังใส่อันนี้นะ
เด้ยังอยู่นั่น
เด้นะเอาเอาตัว
สีมันตัดกันเหมือนกันเจ้าสิซับ
ลองไปเอาเชียงซื้อ
มันตัด
อันนี้มันเป็นสีเดียวกันเลยตัวนี้กับอันนี้นะ
นี่มันห้อยบ่ได้
เบิ่งเบิ่ง
เอ้ยนางนี่ก็ได้ เอาเจียงซื้อที่
ไป ไปของข้อผู้ชายผัดสิแหงสิสัน
ใส่หนังกินนะเอาสกอตน้ำ
สกอต
เออสกอตใส่นั่น
อ่ะห้อยห้อย
เออให้เขาหาเบิ่งให้นั่นแหละ
ครับหนังสือพิมพ์นั่นแหละ
เออกับปฏิทิน
นี่นะนะ
เอาอันอันหนึ่งปฏิทินเอาเอาฉบับหนึ่ง
มีดอกมีดอกเดียวปฏิทินบ่
นั่นแหละปฏิทินนั่นแหละ
มันจึงแข็งเนาะ
ป้ามีแต่
หนังสือพิมพ์
แก้ใหม่
ผู้ดูแลพวงมาลัยพี่น้อง
เอาเห็ดถ่ายมัน
อืมมันสั่นพอ
เอาเห็ดสดมัน
โทรบอก
บ่พอได้ใส่น่าสิห้อยใส่ตำลัง
นี่เฮ้ยเอาขึ้นไปเขากระจักแล้วปฏิทิน
โทรบอกนางบุ้มมันให้เล่าให้
ไม่ดอกหนึ่ง
ก็บอกว่าเอาปฏิทินให้แน่เอื้อดวงบอกเขาก็ให้
มันเบิดอายุนะวันนี้นี่นั่งบุ้มอยู่ในสุขศาลาน่ะ
เออสองพันเก้ามันสิมันสิบ่สองพันเก้าปฏิทินสองพันเก้านี่แล้ว
อืมแล้วละนางอยู่แน่เข็ม
แล้วเราก็เห็ดเซ่
เก็บไว้ดีๆเด้อเข็ม
อ่ะไม่ใช่อันนั้นมันนะ
เนี่ยใช้อันกระดาษตัวไว้เข็มน่ะ
ส่งว่าผีส่งว่าผีต้องปล่อย
กระดาษจะน้ำพระเจ้า
เอ้า อืม เอ้า
ใช้แค่มาต่อป่ะนี่
นี่ได้ได้ต่อใช่รถแล้วนี่ ตัดแล้วก็ต่อรถแล้ว
ยาวบ่
เบิ่งค่ะ อืมเอามันยาวๆรถของมันตก
ตกอยู่ผีก็ด้วย
อืม
เนี่ยแต่มันเหี่ยวเห็นบ่ปีน่ะก็จนนั่นน่ะเหี่ยวหอบไปของพ่อเพิ่น จับนะเว้ย
บอกคอนดูแลดี
งามกันสด
ดูแลดีปานใดดอกไม้
แล้วแม่มือเช้าหอย
มื่นเช้า
ๆมือแรง
ของว่าตอนเที่ยงตอนบ่าย
คือสิบ่นะปานใดดอกพอถ้าบ่เฮาบ่ถือยังมันถ้าบ่ติงกันมันก็บ่ซะ
แต่แม่แค่ว่าตอนแรกมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าจังเห็น
แม่น เนาะแม่
ว่ากันลงมาแต่เช้าแต่เที่ยวแล้วก็
หาดอกไม้ใช้อีกบัดนี้
เก็บดอกไม้แล้ว
มื้ออื่นนะ
ตอนเที่ยง
ก็นี่แหละนี่ห้อยแล้วแล้วนี่นะ
อืม งามอลีตอนนี้นะเนาะ
มันงาม
หอยคือดวงนี่ก็งามเด้คันแม่นได้เนี่ย ผู้ใดเด้สิเป็นผู้ได้พวง
ของให้ผู้ได้กับผู้นั้นโลด
อืม
บ่งามนะนวดนั่นนั่น
โอ้ย ของแม่จันคือยังบ่ได้น้ำหมูอยู่
เอาได้ได้สิใส่ดอกเล่าเรื่องตะกี้ได้บักหลายตึกเลย
เออ
เป็นชุบเจ้ายิบแต่เช้าบ่บ้านไปว่าจะโทรศัพท์ว่ามีแต่ในคู่ยิบผู้เดียวแบบบ้านมันได้นานก็มัน แล้วซอยแล้วบัด มันจะอยากให้เว้า
ป้าเห็ดพวงที่สองเพิ่นนี่เมาแต่ดอกหักลีลาของเพิ่นคือใส่ดอกหัก
ของนางอันน่ะใส่ลายพูดมันโผล่
นี่ยัง
สร้างแล้วห้องหมักใหญ่
เขาหมักของเพ้อเวอร์
ของเพอเวอร์ของบ่แม่นสิหมักของแพ้แวะว่า
เจ้างามเพิ่นอันนี้
หมักเพอเวอร์
งามอยู่เด้อ
เวอร์มันจะถึงใจว่ะ
อันนี้เห็ดจอดกันเนาะนี่เนาะ
งามอยู่ใด
เอื้อยก็อยากเห็ดจอดนี่แล้วทีแรก
เอาโลด
โอ้งามคือเจ้าของอะไรเว้ย พอแล้วเอื้อยว่าพอดีงามเลยค่ะ
พอได้งามแล้วนางสำนะ
อืมพวงหนึ่งนะ
อ่า
อ่าเธองามคือคนเห็ดอะไรเนาะ โอ้ยขนาดนี้เอานางอันนี้มาห่อย สิจดสื่อไว้เด้อผู้ใดห้อยดอกไม้งามบาดนี้ถึงเวลาห้อยดอกไม้เอิ้นมาโลด
โอ้โหสิห้อยก็ไปทางใหม่เลยนะ
นั่นห้อยเผื่อห้าเด้อสะดวงว่าซั่น
งามบ่
นั่นผู้ใหญ่บ้านก็ว่างาม
ต่อของเจ้า
เป็นแทนบ่ได้บ่
ทีแรกคิดว่ามันสิบ่ออกมางามปานนี้เนาะบ่แล้วพอออกมางามจบดีเอามามาป้า
โอ้ยงามมาลี
อืมงาม
ยาตัวหลุมแล้วเสียวเนาะเอาไปบ่เหี่ยวบ้าน
ทั้งหล่นแล้วแล้วแล้วเลือดแต่กลางกักสากอยู่เอ้า
ใบมันละบ่แห้งแล้วบ่
อืมโอ้งามงามงาม
งาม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 
แต่บ่ได้ห้อยไปตำเมียงเด้อ
ได้ใช้คนที่ไข่นะ
คนคนคนเอิ้นแล้วเอาไปเพิ่น
อีโพโต
ตื่นเด้หาตีเพศบอกว่าบ่ได้ลงแล้วคุณยังบอกบ่ได้ลงแล้วบ่ได้เตรียมหยังเนาะ
ถ้ารุ่นของงาน
เบอร์เลย
เอ้ยดวง
สอง
สามมื้อสิ
แล้วแล้วฉัน
สามมื้อ
กูก็สิตัก
มันสั่นนะ
ใกล้สิฮอดเฮาแล้วบ่โอ้ยก็สิตักข้าวลงมาเนี่ยพอมาหนึ่งกินเองนะมันหนาวบ่อยากลุก
จอดเอามา
เอามาสิพอดีพอ
งาม
เขาเจ้าสิโตนะ
เออ
ขายโอ้เพิ่นเจ็บหัวเข่าหัวคานจะเป็นลูกหนึ่งเข่าเองมันสิเมื่อซะดอก
บ่มีผู้ค้ำก็ขอลาบ่
มันให้จุ่มเจ็บจุ่ม
แห้งเลยได้
แห้งแล้ว
เออมัน
ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะ
ใจนำเอ้ยน้อง
ห้อยพวงมาลัยก็แล้วละพี่น้องเอ้ย
ต้นนำกันเนาะเรียกบ้านเฮา
ตกลงไผสิอันเป็นคนดูแลพวงมาลัยบาดนี้ฮะ
เอาเรื่องการปลูก
บ่
การทำมาหากิน
ไผสิเป็นคนดูแลพวงมาลัย
สัตว์ทุกพักเนาะเออเอาเรื่องเลี้ยงเรื่องปลูกปลูกมะแขกปลูกมะเขือผักพริกผักไผ่
ฮะ
ปลูกปลาไปเนาะมันก็หลายอันหลายแนว เข้ามาน้ำมือบ้านเมือง
เอาแนวนี้เด้อเว้าแนวนี้เด้อสิเว้าสองสองอย่าง
หนทาง
อย่างที่หนึ่งข่อยสิเมื่อเขาอันเมื่อเก็บไว้เฮือนข่อย อย่างที่สองมื้ออื่นคันมันซ้ำมันนับแล้วห้อยใหม่
ประทาน
ห้อยใหม่มึงก็เอาดอกไม้ใส่หาย
ห้วยอยู่ไห้อยู่หน้าอยู่หัวอยู่สวนใส่มีก็ไปบุกป่าขอดงมาโลแล้ว อ้าวคันมันซ้ำเนาะเออดวง
คันควบคล่องเขามีนำโบเนาะเออเห็นยังอย่างง่าย
ยินบ่มื้ออื่นแล้วจะเอามาตรวจสอบเบิ่งน้ำกันว่ามันพ่อห้อยใหม่บ่หรือว่าโอเคเนาะ
เจ้าก็ออกมาเนาะ
เออ
มันบ่ได้แล้วเก็บดอกไม้มาห้อยใหม่
ตามนั้นเด้อเข้าใจตามนั้นบ่ทุกคน โอเค
เรียกเรื่องการทานของเขากันยังมีเนาะ
เลิก
เอาสิเอาดอกไม้ไปเมียน
กูนี่
ยังบอก
ไป
กูนี่
คือว่าให้คือว่าเอ้ยดวงจะเอาเมื่อบ่
เออ
บ่เอ้ยดวงคือเจ้าสิเอาเมื่อบ่ คือเจ้าสิเอาเมื่อบ่ดอกไม้
คือเก่าบ่ายโมงเพิ่นก็มาฮอด
โอเคจ้ะ
สนั่นบรรดา
ไปเอาบัวผ้าดอกไม้
แข่งขึ้นขึ้นนั้นเนาะเอออ่า
อืม ไปเมื่อห้าวบาทนี่ บ่แพ้ขม่าได้สะ บ่เตื้อย แพ้ขม่าเจ้าสิเอาเมื่อบ่ เออข้าจะเจ้าดูแลแพ้ขม่าสนะ <laughs> เออเออ โอเค เมื่อแล้วพี่น้องก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อำลาพาจากพบกันใหม่คลิปหน้า อ้าวมาก่อนดิ เส เมื่อรถไอ้ดวงเมื่อรถเดี๋ยวมันกระแหลดน้ำรางเจ้า มาฮะในต้นน่ะกะ อำลาพาจากเนาะพี่น้องก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี